สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเอากล้องมารีวิวนะคะ KODAK M35 ค่ะ น่ารักมาก แล้วก็อันนี้ก็กล้องป๊อกแป๊กนะคะ กล้องทอย คู่มือก็จะประมาณนี้
อ่านให้ดูให้ฟังหน่อยค่ะ
เอาภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยเหอะ
เราใส่ถ่านไว้ทำไม
เอาละ ใส่ถ่านไว้ทำไม
มีถ่านไว้ทำไมกล้องตัวนี้
ก็ไว้เผื่อใช้แฟลชไงอ่ะแน่
ยังมีความรู้นะ
อันนี้ที่มันมีหลายๆสีป่ะคะ
ใช่ น่ารัก
มันคล้ายๆกล้องใช้แล้วทิ้งอะแต่ว่าอันนี้มันใช้แล้วไม่ต้องทิ้ง
อ่า
<laughs> มันเอาฟิล์มออกได้ เราจะได้รูปจากฟิล์ม
กดอันนี้ลง โอเค
ได้ละ
ให้มันเข้าปะเข้าไหม
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ทำไมเราไม่อ่านแมนนวล
เออต้องกดลง นี่กดไป2 ลูกแล้วนะ
หมุนละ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 
เย้ เบื้องหลัง
ระวังติดนิ้วนะคะระวังติดนิ้ว อีกตัวนะคะ เป็นกล้องทอย กล้องพลาสติก สั่งมาจากจีนนะจ๊ะตัวนี้
ดำน้ำ
แล้วก็กันน้ำได้ แงบ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ฟิล์มขาวดำนะคะ ISO 400
มันไม่มีให้เกี่ยว อ๋อไม่มีจริง เป็นเหมือนกันเลย
เออเป็นเหมือนตัวนั้นอะ กดลงมา
จริงนะทำช่องให้สอดเข้าไปนะ
จริงนึกว่าถ้าสอดไปมันยังจะดู
อันนี้มันดูไม่เหมาะกับมือใหม่เลย <laughs> มือใหม่ใส่แล้วแบบไม่ได้รูปได้เลย
หนึ่ง สอง สาม
ทะเลจืดแล้วครับ ไม่ได้
เอ้ย เก่งมาก
ขอเปิด
เอ้ย น่ารัก
หนึ่งสองสาม
นี่ท่าผู้หญิงแมนมากเลย
ไม่เอาตัวไอ้นี่อ่ะเผื่อจะไม่ติดหน้า
เดินมาเลยค่ะ ดี สวย
เลย
เซตสุดท้ายแล้วนะคะ ฟิล์มหมดแล้วด้วย